ครับนี่คือบรรยากาศของอ่างเสือเต้นครับ วันนี้ พาทีมงานมา กับไต่ดาวเนี่ย ไต่ดาวพามาตกเขื่อนอ่างเสือเต้น มาแต่เช้า ครับ อากาศเย็นๆนะปลากัดยากหน่อย แต่เนี่ยเริ่มได้แล้ว ได้กระสูบตัวแรก แล้วก็ ทีมงานได้กระสูบตัวประมาณเกือบสองโลอีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นหน้าครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวโชว์กระสูบตัวแรกของวันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูครับจากทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะฮะ ขอติดตามผลงานจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวต่อไปครับ เอาซื้อซื้อแล้วโอเค ถ่ายเลยถ่ายเลย ครับนี่ครับ กระสูบใหญ่ <laughs> กระสูบใหญ่เสือเต้น นะครับเดี๋ยวคอยดูผลงานนะครับ ตัวแรกของวันนี้ครับ นะจากทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยววันนี้มากันสามท่าน โปโบสแล้วก็โปนุนะครับมานี้วันนี้ผมมากับไต่ดาวนะครับ ประจำอยู่ที่นี่ครับ เสือเต้นครับเดี๋ยวคอยดูผลงานจากซามูไรเบ็ดเดี่ยวต่อไปนะครับว่า จะได้ตัวใหญ่ตัวเล็กอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย ดูเนี่ยเหยื่อซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ กัดครั้งเดียวทะลุกระสูบที่นี่ครับเนี่ย ครับ ขอบคุณมาก ครับโบนุได้กระสูบใหญ่โอ้สวยมากเลยโอ้โห นี่ครับ สองตัวบ่โอ้ รุ่นใกล้เคียงกันอยู่ สูสีกันอยู่ครับ โอ้ <laughs> กระสูบสามตัว เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวเพิ่งเก็บ ครับวันนี้ซามูไรทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยวครับโปนุได้กระสูบสองตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยโหกิโลครึ่งสองตัวสามโล โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากเลย ทีมงานซามูไรเบ็ดเดี่ยวไม่เคยสร้างความผิดหวังเลยวันนี้มาเสือเต้นสุดยอด เดี๋ยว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 สวยเลยโอ้ มาแล้วโปหำได้แล้วมาหอดไอ้ได้ตัวใหญ่เลยเว้ย อืมโอ้โหสุดยอดเลย โลกว่าครับตัวนี้สุดยอดเลยสวย โอ้เปลี่ยนเหยื่อตัวนี้ละตินตัวนี้ ละตินตัวนี้เนาะ
จักเอียงล่ะ
ละตินละติน ละตินโอ้สวยประมาณโล โอ้โหสวยมากเลยครับแหม
ดีครับ
หมานขนาดเลยโอ้โหเยี่ยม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 